โคตรสุดมาอีกแล้ว แต่งจัดหนักจัดเต็มคอกเพลาลอย พร้อมดามกระบะพร้อมครับพี่น้อง ฟรีดาวน์ทุกอาชีพกับค่างวด 5,800 บาทไป นะแต่งเบิดเป็นแสน นะนี่คอกใหม่ นะดามกระบะอันนี้ยางใหม่นะเชียนเลอะไปลุยโคลนมาเล็กน้อย นี่ บันไดข้างด้วย โอ้โหโช้คอีกสี่ต้นมาดูโช้ควัยรุ่นมาดูโช้ค นี่ข้างหลังอีกพร้อม ที่เหยียบกันกระแทก โช้คอีกสี่ต้น โช้คอะไรวินเนอร์หรือเปล่าหรืออะไร นะ
โชค
ดูโช้คเท่านักแข้งของไอ้เสมอีกสี่ต้นวัยรุ่น <laughs> พร้อมบรรทุก5 ตัน อย่างนี้วัยรุ่นชอบไหม
ชอบครับพี่
เอาไปดิบรรทุก5 ตันนี่เชือก มัดวัวมัดควายพร้อมแถม
อืม
นี่ล็อกดากล็อกหลัง นี่ล็อกหลังพร้อมกันกระบะฉีก
อือหือ
โอ้โหโคตรสุดไหม
สุดพี่
แต่งหมดเป็นแสน ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน 5,800 บาท นี่คือ REVO Z Edition 2.8 J Plus ตัวท็อปปี 2020 ค่าตัวเพียงแค่ 500,000 บาทไทย
อือหือ
โอ้โหของแต่งก็เป็นแสนแล้ว
คุ้มคุ้มพี่คุ้ม
โอ้โห ดูดิดามกระบะมา ทั้งโช้คทั้งอะไรของหนักแต่งหนักจัดเต็ม เลขไมล์30,000 โล คุ้มไหม
คุ้มพี่
คุ้มไหม
คุ้มพี่
สุดไหม
สุดพี่
คอมเมนต์เข้ามาใครว่าคุ้ม คอมเมนต์คุ้มเข้ามา ใครว่าสุดคอมเมนต์สุดเข้ามา เลขไมล์30,000 กิโลเมตร โอ้โห ฟังเสียงสักหน่อยเลย โอ้โห โอ้โหท่อ เล็กน้อยเล็กน้อยวัยรุ่นจ๋าแต่ว่าเครื่องโคตรเดิมเลย โอ้โห พร้อมบรรทุก 5 ตัน แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อม ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวมานะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ มาดูห้องเครื่อง โอ้โห เป็นไง เครื่องเดิมๆ นิ่งๆ นะแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบ 500,000 บาทไทย ฟรีดาวน์ทุกอาชีพตั้งแต่วันนี้ถึงสงกรานต์ผ่อน 5,800 บาท หลังสงกรานต์ไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ 9,000 บาท วิธีการจอง add ไลน์กันที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิงครบวงจร นึกถึงได้ครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่า สุด สุด แล้วก็สุดกับไอ้เสม แล้วแชร์ไปคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่น